มาฟัง selfquiz สิบ ข้อพร้อมเฉลยกันดีกว่าครับ ก่อนฟังทำดูก่อนก็ได้ครับ ดูซิว่าได้กี่คะแนน แล้วก็มาเม้นคุยกันครับ ข้อ หนึ่ง มองบางคน โดด ดูทรงแล้วน่าจะเป็น present continuous ข้อนี้ตอบ is jumping ครับ ข้อ สอง สภาพอากาศเจริญหูเจริญตาในฤดูใบไม้ร่วง ข้อนี้เป็น present ก็ต้องตอบ is ครับ ข้อ สาม มิสเตอร์พงเทพอยู่ในลอนดอน สอง ปีมาแล้ว ข้อนี้เป็น past tense ตอบ lived ข้อ สี่ หนึ่งในงานอดิเรกของฉันคือกอล์ฟข้อนี้เป็น present tense ต้องตอบ is ครับ ข้อ ห้า มิสเตอร์ลาตีสำเร็จการศึกษาจากมหาลัยใน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ดูแล้วเป็น past tense ข้อนี้ต้องตอบ graduated ข้อ หก ใครเป็นเด็กชายที่สูงที่สุดในชั้นเรียน ขั้นสุดเนี่ย ปกติต้องใช้ the นะฮะ the tallest คำตอบครับ ข้อ เจ็ด Mister and Missus มานีกลับหลังจากพรุ่งนี้ ข้อนี้เป็น schedule ต้องใช้ present tense แล้วก็เป็นพหูพจน์ ข้อนี้ตอบ get ครับ ข้อ แปด บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายทุกวันตอน สิบ โมงเช้า ข้อนี้เป็น present tense แล้วก็เป็น single ข้อนี้ตอบ delivers ข้อ เก้า เราไม่มีข้าวเหลือในบ้านของเราแล้วตอนเนี้ย ข้อนี้เป็น negative แล้วก็เป็นเรื่องของปริมาณ ข้อนี้ตอบ any ครับ ข้อ สิบ เที่ยวบินจากกรุงเทพมาถึงนิวยอร์กตอนบ่าย ข้อนี้เป็น present tense ตอบ arrives ภาษาอังกฤษมีเรื่องให้ต้องเรียนรู้ทุกวัน โดยเฉพาะการออกเสียงผมก็ฟังจากเจ้าของภาษาตลอดครับ คงต้องพยายามให้เยอะๆ พยายามแล้ว พยายามอยู่ พยายามต่อไปครับ สวัสดีครับ